สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ผีให้โชค เทวดาให้คุณ คนห้าราศีนี้จากตกอับกลับเป็นร่ำรวย คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าสิ้นปีนี้มีเกณฑ์ยิ้มออกแน่นอนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆค่ะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนห้าราศีที่มีเกณฑ์ว่าดวงดีมากๆ ตบท้ายปีนี้อย่างสวยๆเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกคือ ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ราศีที่สองคือ ท่านที่เกิดในราศีตุล หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนค่ะ ราศีที่สามคือ ท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม ราศีที่สี่คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ คนทั้งห้าราศีนี้เรียกได้ว่าดวงพลิกกลับตาลปัตรในช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างนี้เลยค่ะ เรียกได้ว่าดวงจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี เรียกว่าดีมากๆจนอึ้งกันไปเป็นแถบเลยนะคะ จากที่เคยดวงการเงินลุ่มๆดอนๆ ตอนนี้ถึงคราวดวงการเงินเปลี่ยนแปลง แบบพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือค่ะ วิกฤตที่พวกท่านเคยพบเจอก็จะเริ่มคลี่คลายเบาลง แล้วก็จางหายไปในที่สุด เปลี่ยนท่านเป็นคนร่ำรวยที่มีแต่รายรับ มีทรัพย์มากกันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วคนทั้งห้าราศีก็ต้องขอปรบมือท่านด้วยที่สามารถผ่านพ้นรอดพ้นวิกฤตที่ผ่านมาได้ หลังจากนี้ไปก็เตรียมรับทรัพย์รับโชคลูกเดียวแล้วล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนห้าราศีที่เรียกได้ว่าพลิกดวงตกอับกลับเป็นร่ำรวยเลยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ